Floating balloons มือซ้าย เปิด metronome เขบ็ต 1 ชั้นเท่ากับ 72 ตั้งแต่ห้องที่ 11 จนถึงจบเพลงค่ะ มือซ้ายเล่นเบากว่ามือขวานะคะ ตัวโดตรงกลางอยู่ตรงนี้ค่ะ มือซ้ายเริ่มที่ตัวเรนิ้ว 4 ค่ะ พร้อมไป เร two three C two three D two three C two three T two three ลา two three C ค้างยาว fermata ค่ะ แล้วยกที่ข้อมือขึ้น ลา two three เร stop stop ลา two three ลา stop stop มี two three T D เร มี two three ลา two มี ลา stop stop.